ครับก็ทักทายเช้านี้นะครับผมสำหรับ FC ดันคนฮักหวยทุกคนนะครับ เมื่อวาน มีผู้ใดปังแน่นอน <laughs> ไม่รู้มีใคร โชคดีหรือเปล่าเนาะเมื่อวาน แนวทางของผมก็ สรุป ให้ เด่นศูนย์ตัวเดียวตัวเดียวแข็งๆให้ศูนย์เนาะหวยไทย ข้างบนออกอะไรนะ272ใช่ไหม หวยสัญจรชอบมีเบิ้ลหามก็หามาจริงๆเนาะ272กับข้างล่าง09เต็มๆ09มันเป็นตัวเน้นของผม เน้นบนกันล่าง โอ้โห ให้10หน่วย9กับ0ก็มาทั้งคู่เลย วิเคราะห์ไว้ว่า ไม่9ก็0ต้องมาหลักหน่วย ก็เน้นให้นะเมื่อวาน09เนาะแต่ว่า ก็น่าจะอั้นนะเมื่อวาน <laughs> ก็บอกแล้วว่าเลขอั้นน่าจะมาสักตัวแน่ๆก็มาจริงๆอะ09แต่ว่าก็เป็นตัวเน้นเนาะ ใครจับบนล่างก็ ปังกันไปนะครับเมื่อวาน09ตรงๆเลย อ่ะ สำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ก็มาสู้กันใหม่ หวยลาวพัฒนาวันศุกร์ วันนี้ตัวเด่น เด่น3ตัวนะ คือ7 8 9 7 8 9เด็ด แนวทางก็คงไม่หนีจาก งวดที่แล้วเท่าไหร่แล้วก็น่าจะไม่หนีจาก หวยไทย ซึ่งหวยไทยก็เอา2กับ7กับ9เอาไปหมดเลยนะ <laughs> เอาไปออกหวยไทยหมดเลยนะหวยลาวออก7922เนาะ วันศุกร์ที่ผ่านมา เขาก็เอา ของเราไปออก ก็แปลกเหมือนกันนะเลขทำไมมันใกล้เคียงกันมากเลย แต่แค่สลับตำแหน่งกันนะ <laughs> สำหรับวันนี้ผมก็มองว่า น่าจะยังไม่ หนี มันน่าจะอยู่ ใกล้ๆกันแล้วแหละ โดยเฉพาะ7กับ9คิดว่าน่าจะมีมา7กับ9ประกบกับ นี่เลย จับ 72 72หวยไทยเนาะ73 74 82 83 84 92 93 94อ่ะก็น่าจะอยู่ที่ ประมาณนี้ ชุด3ตัว ชุด3ตัวผมจับให้2ชุดก็จะมี729กับ973นะ อ่ะ อันนี้คือชุด3ตัว ส่วน2ตัวเด่น2ตัวเด่น ผมชอบ7อ่ะไม่แน่อาจจะมา72หรือเปล่าเนี่ย แต่72มันจะตามหวยไทยมา73 74 72แล้วก็92ที่ผมเน้นเนาะ สำหรับ8 8มีสิทธิ์มาไหมก็มี แต่ก็9เริ่มมาแล้ว8 8 8 6 7 8ผมเน้น7มากกว่าเปอร์เซ็นต์7มีมานะถ้าเด่นจริงๆใน3ตัวนี้7 8 9นะผมชอบ7มากกว่าเพื่อนนะคิดว่าเลข7น่าจะเข้าวิน เด่น7 8 9เน้น7รอง8กับ9ก็แล้วกัน ถ้าจะจับชุด ที่เน้นจริงๆอ่ะ7แน่ๆ7อะไร72 73 74นี่แหละ ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็คือ แนวทางของ หวยลาวเนาะ เน้น4ชุด เลข8ขอเป็นตัวรองก็แล้วกันไม่ ยังไม่มีสิทธิ์มานะแต่ว่าก็น่าจะมาตามหวยไทยอ่ะมี7มี9นี่แหละ 07โอเคนะครับผมนะทางลาวพัฒนาก็ประมาณนี้ วันนี้มาแบบสั้นๆ <laughs> ขอให้ปังกันทุกคน นะครับ สวัสดีครับผม